มาครับพี่น้องวันนี้ได้หนึ่งกบครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องเอ้ยยากการยากงานครับ หนึ่งกบทิ้งไว้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องมาแซ่บๆนะผมนะครับพี่น้องนะครับ ไปเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ยหานิ้วหยุ่มมือเก้านะครับไม่ต้องอย่างไรครับนี่ครับ อืมหนึ่งไปเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย อืมเออเอออืม คำแรกแห้งมันนะครับพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้บ่มีน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง ยากหลายครับพี่น้องแต่ก็แซ่บเก้าครับ หนึ่งใส่ผักกาดดอกเนี่ยพี่น้องผักกระแยงโอ้ยห้อยหน้า แซ่บหลายครับพี่น้อง เบิ่งตับพี่น้องเอ้ย ตับกบบ่แม่นตับมันนะครับ อืม บดตอนนั้นหอมใบกระแยง อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินบ่สุภาพจะว่าผมนะครับพี่น้องบ่ต้องอย่างไรครับผม นำอย่างเดียวพี่น้องหานิ้วยุ่มนะครับ อืม เนื้อหวานๆเลยพี่น้องกบ อืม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  หนึ่งใส่ผักกาดเนี่ยพี่น้อง อืม เบิ่งโตกบได้เพี่น้องโอ้โห อืม มันมันไหมพี่น้องมันกบมันแม่นมันมันครับ อืม อืม สุดยอด บ้าแซ่บกว่าต้มอีกพี่น้องหนึ่งเอา เข้าเครื่องครับตำเครื่องสมุนไพรใส่พี่น้องสุดยอดนะครับ อืม อืม อืมหนังพี่น้อง ไปแบบเร็วๆเลยครับผม อืม หนังก็มีความแซ่บพี่น้องกึบกึบกึบ อืมเปื่อยดีครับขนาด อืม เสียดายบ่มีน้ำสดพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งพี่น้อง ตำเครื่องยัดใส่ เครื่องเน้นๆเลยครับผมอืม เฮ็ดกินเลยพี่น้องผมบอกได้เลยว่าสุดยอดครับหนึ่งเอาครับพี่น้อง ตับครับตับกบครับพี่น้อง อืม ปาดขมดีมันดีกบมันแม่นดีมันอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม นี่ ขี้โผมันนี่ครับพุงมันครับ เบิดเท่านั้นพี่น้อง อืม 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 มันขนาดพี่น้องเบิ่งขาต้อยพี่น้องเอ้ย อืม บักใหญ่เลยพี่น้อง นำมาเลยพี่น้อง หอมใช่ว่าใบกระแยง กินบ่สุภาพก็จะว่าผมเด้อครับพี่น้อง อื้อหือแซ่บกว่าต้มอีกหนึ่ง เพิ่งเคยลองครั้งแรกคำหนึ่งกบพี่น้อง อืม มันมันพี่น้อง อืม อือหือ อือหือหาแม่งยังพี่น้องวะ เมนูนี่คือเมนูหานิ้วหยุ่มพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอาครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับผมพี่น้อง มันจะโดนพ่อโคตรโพดครับผม เอาอีกคำหนึ่งพี่น้อง ขาโต้ยนานี่พี่น้อง อือหือ เอาครับพี่น้อง เห็ดตัวมีค่ายังไงก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำๆเลยครับพี่น้อง สุขภาพต้องมาก่อนเถอะครับผม เอาคลิปนี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง